สวัสดีครับ วันนี้เลี้ยงแพะแบบบ้านๆนะครับผม วิถีชาวบ้าน นะครับ กลับมานะฮะอีกครั้งหนึ่ง จาก ที่ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะครับผม ตามคำเรียกร้องของ แฟนๆนะครับ อยากเห็นเลี้ยงแพะแบบธรรมชาตินะฮะ ครับช่วงนี้นะฮะฝนก็ตกเกือบทุกวันนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่จะตกหนักนะครับ เพราะเข้า ฤดูฝนนะครับผม ซึ่งหญ้าก็ เขียวนะฮะ หญ้าขึ้นใหม่โปร่งใหม่นะครับผม ข้างหลังผมที่ผมยืนอยู่นี้ครับก็คือก็เป็น ลำน้ำห้วยจากน้ำตกนะฮะซึ่งน้ำก็ ใสนะครับผม เสียงน้ำ นะฮะก็ ร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆนะครับ จุดนี้ก็อาจจะเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านะครับผม เพราะว่าเท่าที่เห็นนะฮะ อันนี้คือ ผล ตำลึงนะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นกระรอกกระแตนะฮะ น่าจะมา กินนะฮะ ในบริเวณจุดดังกล่าวนะครับผม บริเวณที่เราเลี้ยงแพะนะฮะ ด้านหน้านี่นะฮะที่ลงไปใน ป่าหญ้านะฮะด้านข้างนี้ก็คือ ลำห้วยนะครับผม เราจะลง เบ็ด นะฮะ สี่หลังแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหมายที่เราลงนะครับผม นี่ก็คือเหยื่อที่เราเตรียมไว้นะฮะอยู่ในกระป๋อง ปลากระป๋องนี่นะคือไส้เดือนนะฮะเป็นเหยื่อไส้เดือน นะครับผม อันนี้เราพร้อมเลยครับมีสายเอ็นสำรองนะฮะ แล้วก็เบ็ดมานะฮะเพื่อเข้าพื้นที่ได้ สะดวกนะฮะที่หมายได้รวดเร็วนะฮะ แล้วก็ นี่ครับ เรามัด เบ็ดนะฮะคันมัดเบ็ดเลยนะ แล้วหย่อน ลงไปในลำน้ำนะฮะ แล้วก็ใส่เหยื่อด้วยไส้เดือนนะครับ ซึ่งบอกว่าตอนนี้นะครับแพะตามมาแล้วครับ จะตามคนเข้ามานะครับผม เห็นเราไปตรงไหนก็จะตามเข้ามานะฮะ ไม่ทราบกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ ก้นแพะนะครับ เราก็ ใส่เหยื่อไว้3จุดนะครับผม4จุดนะครับ ลองดูนะครับว่า4จุดนะฮะ4หลังกับ เหยื่อไส้เดือนนี่นะครับ จะติดปลาหรือเปล่านะครับ เอ้ยอย่าโดนเดี๋ยวเข้ามา ครับเสียง นะฮะตามเข้ามา อันนี้เราก็ ที่หมายอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เรา เสียบคันเบ็ดไว้นะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีปลามา กินเบ็ดหรือเปล่านะครับผมครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับผม ก็ ต้องระวังครับ กล้องจะตกน้ำนะครับ มือถือจะตกน้ำนะฮะ ครับตัวกำลังสวยนะครับ ได้อาหารอีกหนึ่งมื้อนะครับผม นะครับ ติดหญ้าครับผม เดี๋ยวเราจะ ลองแกะดูนะครับผม สภาพหมายนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น ลำธารจากน้ำตกที่เราได้เห็นต้นคลิปนะครับผม ก็จะไหลมาแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็น เขาเรียก แอ่งน้ำนะฮะที่น้ำก็ จะเป็นน้ำค้างปีนะครับผม ตอนนี้ฝนก็จะตกนะฮะที่เราเห็นนี่จะเป็นปลาลูกคอกนะครับผม เสียงปลาก็จะเหมือนกับฮุบนะครับ คาดว่าน่าจะมีปลาใหญ่นะฮะ แต่เบื้องต้นนี่ ปลาช่อนแน่นอนครับตัวนี้ปลาช่อน แต่ที่ติดเบ็ดเนี่ยติดแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่า ติดปลาอะไรนะครับผม ปลาดุกครับ ตัวดำ ย่อม สงสัยต้องลงน้ำแล้วครับ พันหญ้านะครับผม บอกว่าได้ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกก็ไซส์กำลังสวยนะครับไปทำแดดเดียวนะครับ ปลาดุกแดดเดียวนะครับ เปิดลืมที่ใส่อีกนะครับผม ก็ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราหาวิธีครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะฮะได้ ปลาไปทำเป็นอาหารนะฮะก็3แต้มนะครับ <laughs> ก็ อยู่ในไร่นะฮะอยู่ในป่า นะฮะทำอาชีพเกษตรแล้วก็มีอาหาร ประจำวันนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ครับผมขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผม